สวัสดีครับผมวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย แต่เมื่อวันก่อนก็ได้ทำข้อมูลไว้เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการสังเกตว่าพืชของเราเนี่ยพืชที่เราปลูกเนี่ยมันขาดธาตุอาหารอะไร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คนทำเกษตรต้องรู้เลยนะครับ เราจะสังเกตอย่างไรว่าพืชมันขาดธาตุอาหาร มันมีหลักสังเกตอยู่2อย่างครับ อาการที่เกิดกับใบแก่กับอาการที่เกิดกับยอดอ่อนนะครับ2อย่างเลยที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ยังไม่ลึกถึงธาตุแต่ละตัวที่พืชขาดแล้วมันจะส่งผลอย่างไรเอาแบบพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็คือธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้ในพืช และธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้นิดหน่อยในพืช และสุดท้ายธาตุอาหารที่ไม่เคลื่อนที่เลยในพืชของเรานะครับ ซึ่งมันจะช่วยไขข้อสงสัยที่ว่าถ้าพืชเกิดอาการที่ใบแก่ มันจะขาดธาตุอาหารอะไร และถ้าพืชเกิดอาการที่ใบอ่อนยอดอ่อน มันจะขาดธาตุอาหารอะไร ถ้าดูคลิปนี้ให้จบจะรู้ทันทีนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าพืชเนี่ยสามารถดูดซับน้ำและอาหารผ่านทางขนรากนะครับ ธาตุอาหารพืชหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ชนิดนะครับ ก็คือธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้ในพืช และธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้นิดหน่อย และสุดท้ายก็คือธาตุที่ไม่เคลื่อนที่เลยในพืชนะครับ และธาตุอาหารที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในพืช มันมีความหมายยังไง ธาตุอาหารที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในพืชก็คือธาตุอาหารที่สามารถแพร่ผ่านเซลล์เข้าสู่ขนราก ผ่านท่อลำเลียงน้ำและธาตุอาหารของพืช หรือที่เรียกว่าผ่านเนื้อเยื่อหรือท่อไซเลมนะครับ ยกตัวอย่างเอาแบบเข้าใจง่ายก็คือ สมมุติว่าใบพืชที่แก่แล้วเนี่ยมันกำลังจะสลัดใบทิ้ง ใบที่กำลังจะสลัดออกเนี่ยมันจะเอาธาตุอาหารที่เหลือเนี่ยไปเลี้ยงใบอ่อน ไปเลี้ยงยอดอ่อนต่อนะครับ หรือไม่งั้นก็เอาไปเลี้ยงที่ราก ก็คือสามารถเคลื่อนที่ไปในท่อลำเลียงอาหารของพืชได้ทุกส่วนเลย นี่คือความหมายของธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้ในพืชนะครับ ธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้ในพืช มันมีอะไรบ้าง 1ละไนโตรเจน 2 ฟอสฟอรัส 3 โพแทสเซียม 4 แมกนีเซียม 5 คลอรีน 6 กำมะถันครับ หากพืชของเราขาดธาตุอาหารที่ผมกล่าวมา ก็คือธาตุอาหารที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในพืช มักจะแสดงอาการที่ใบแก่ก่อนนะครับ ใบแก่อาจจะมีลักษณะเป็นสีเหลือง มีขอบใบไหม้ ให้สังเกตได้เลยว่า กำลังขาดธาตุอาหารที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในพืช ส่วนธาตุอาหารอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ธาตุที่เคลื่อนที่ได้น้อยในพืช ส่วนใหญ่จะเป็นจุลธาตุบางชนิดนะครับ อย่างเช่น เหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดงโมลิบดินัม หากพืชขาดธาตุอาหารพวกนี้จะแสดงออกที่ใบอ่อนก่อนนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือใบอ่อนที่กำลังแตกมาใหม่ หรือยอดอ่อนที่กำลังแตกออกมาใหม่เนี่ยจะไม่สมบูรณ์ อาจจะหงิกงอหรือเหลืองผิดปกตินะครับ นี่คือการขาดธาตุอาหารที่เคลื่อนที่ได้น้อยในพืชอย่างที่ผมกล่าวมานะครับ และมันมีธาตุอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ในพืชได้เลย มี2อย่างครับ แคลเซียมกับโบรอน แคลเซียมโบรอนถือว่าเป็นหัวใจของการผลิตไม้ผล อันนี้เป็นตัวควบคุมคุณภาพผลผลิตเลยก็ว่าได้นะครับ หากพืชขาด 2 ชนิดนี้ มักทำให้ผลเกิดความเสียหายนะครับ เคยเห็นไหมผลแตก ผลบิดเบี้ยวเสียรูป ส่วนใหญ่ผมจะสังเกตเห็นพวกมะละกอ แล้วก็ลำไย และที่สำคัญคุณภาพผลผลิตไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นแค่ปลายเหตุนะครับ ส่วนต้นเหตุจริงๆก็คือค่า pH ในดินปลูกสำคัญมาก เราต้องปรับค่า pH ให้มีความสมดุลเพื่อควบคุมธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองต่างๆ ให้ปลดปล่อยออกมาโดยอัตโนมัติ ค่า pH ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดเลย ธาตุอาหารทั้งธาตุหลักธาตุรอง หรือแม้กระทั่งจุลธาตุนะครับ ก็จะถูกปลดปล่อยออกมาด้วยค่า pH ค่าความเป็นกรดด่างของดินประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้เสริมที่นำมาฝากกันใน Sivakorn Channel ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ